สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับสูตรหวยลาวพัฒนานะครับประจำงวดวันที่ 27 มิถุนายน 2565 นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยสมาชิกทุกท่านนะครับ เนื่องจาก งวดที่ผ่านมานะครับ ผมลงสูตรวิ่ง ให้ผิดไปนะครับ สูตรคำนวณได้ 9 กับ 0 นะครับ แต่ผมลงให้ไป 4 กับ 5 นะครับ ก็ต้องกราบขออภัยสมาชิกไว้ณที่นี้นะครับ ทำงานเยอะนะครับ เลยสับสนนะครับ ต้องขออภัยอีกครั้งนะครับ ทีนี้นะครับ ผมก็จะลงสูตรให้เพื่อนๆไปคิดย้อนหลังกันดูนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ เราก็จะมา ทำสูตรให้ดูนะครับ เป็นสูตรเลขวิ่งที่ ได้ 90 งวดที่แล้วนะครับ เพื่อนๆก็ไปทำย้อนหลังกันดูนะครับ สูตรนี้ก็เดินมา พอสมควรนะครับ ไม่ยาวมากนะครับ ใช้ มาประมาณ 4-5 งวดนะครับ วิธีคิดก็ง่ายๆนะครับ เราจะใช้หลักแสนบวกกัน 5 ครั้งนะครับ บวก 4 คงที่นะครับ เป็นเด่นตัวที่ 1 นะครับ แล้วบวกเพิ่มแต้มอีก 1 เป็นเด่นตัวที่ 2 นะครับ 2 บวกกัน 5 ครั้งได้ 10 นะครับ 10 บวก 4 เป็น 14 นะครับ บวกเพิ่มอีก 1 เป็น 5 นะครับ เราก็ได้เลขวิ่งในงวด เป็นที่ 27 คือ 4 กับ 5 นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาหาสูตรเด่นบนกันนะครับ เราจะใช้หลักหมื่นนะครับ คูณกับหลักพันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับนำเฉพาะหลักหน่วยมาบวก 4 คงที่นะครับ3คูณ2เป็น 6 นะครับ6บวก4คงที่ได้ 10 นะครับนำเฉพาะหลักหน่วยก็คือเลข 0 0บวก1เป็น 1 นะครับ และ1บวก1เป็น 2 เราก็จะได้เลขเด่นบนคือ 0 1 2 นะครับ เด่นบนนะครับ เป็นสูตรเก่าที่เคยนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ แต่ผมมาปรับเป็น 3 ตัวเลยนะครับ จากงวดที่ผ่านมานะครับ ก็เข้าที่ 9 กับ 0 นะครับคำนวณได้ 8 9 0 นะครับ อันนี้เป็นเลขสูตรเลขวิ่งนะครับ เพื่อนๆจะเลือกสูตรไหนไปใช้กันแล้วแต่เพื่อนๆนะครับ วิ่งบนล่างนะครับ4กับ5เด่นบน0 1 2นะครับ เราก็ได้แล้วนะครับเลขวิ่งกับเลขเด่นนะครับทีนี้นะครับ จะเป็นสูตร2ตัวบนล่างนะครับ สูตรที่1กับสูตรที่2นะครับสูตรที่2จะเป็นสูตรเก่าจากงวดที่ผ่านมานะครับแต่จะปรับเพิ่มเป็น สูตรละ3ตัวนะครับ แต่สูตรที่2นี่เป็นสูตรใหม่นะครับที่เพิ่งคิดขึ้นมานะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันนะครับ วิธีคิดสูตรที่1นะครับเราจะใช้หลักพันบวกกับหลัก10นะครับบวก6คงที่นะครับเป็นเด่นตัวที่1และบวกเพิ่มแต้มอีก1นะครับเป็นเด่นตัวที่2บวกเพิ่มอีก1เป็นเด่นตัวที่3นะครับ2บวก9เป็น11 11บวก6เป็น17นะครับ7 8และ9นะครับ สูตรที่2นะครับใช้หลักหมื่นนะครับบวกด้วยหลักพันและบวก7คงที่นะครับ3บวก2เป็น5 5บวก7เป็น12นะครับเราใช้2บวกเพิ่มอีก1เป็น3นะครับและบวกอีก1เป็น4เราก็จะได้ สูตรที่2คือ2 3 4นะครับ ก็น่าเน้นไปที่เลข2กับ4นะครับ นำมาจับคู่จะได้ทั้งหมด9ชุดนะครับ72 73 74นะครับ82 83 84 92 93และ94นะครับ ได้ทั้งหมด9ชุดนะครับ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำย้อนกันดูนะครับเดินมาหลายงวดแล้วนะครับ ทีนี้มาดูสูตรเก่าของเรานะครับจากงวดที่ผ่านมานะครับ นี่นะครับ จะได้นะครับตรงนี้เป็น90นะครับไม่งั้นเราได้วิ่งบนล่างเลยนะครับ เราได้เลขวิ่งกันเลยนะครับลงให้ผิดนะครับกราบขออภัยอีกครั้งนะครับ ก็เกือบถูกนะครับได้ ถ้าลง90ก็เป็น991นะครับ ผิดแล้วก็ผิดไปนะครับมาดูกันในงวดถัดไปเลยนะครับ สูตรเก่านะครับ ใช้หลักพันบวกหลักร้อยนะครับบวกหลักสิบบวกหลักหน่วยบวก2คงที่นะครับ2บวก2เป็น4 4บวก9เป็น13 13บวก0เป็น13 13บวก2เป็น15นะครับเราก็ได้5นะครับ บวกเพิ่มอีก1เป็น6นะครับแล้วบวกอีก1เป็น7 สูตรที่2นะครับหลักแสน2ครั้งนะครับ หลักพัน2ครั้ง ผลลัพธ์ที่ได้นั้นเฉพาะหลักหน่วยเป็นเลขเด่นตัวที่1นะครับ2บวก2เป็น4นะครับ2บวก2เป็น4 4บวก4เป็น8นะครับเราก็ได้8 9และ0นะครับ สูตรก็จะมี2สูตรนะครับ เลือกตัดสินใจกันแล้วนะครับว่าชอบสูตรไหนก็เลือกสูตรนั้นนะครับ สูตรนี้หลุดไปแล้วนะครับปรับมาเป็น3ตัวเป็นงวดแรกนะครับสูตรนี้ลงงวดแรกแต่ว่าเดินมาพอสมควรแล้วนะครับก็ไปทำย้อนหลังกันดูนะครับ58นะครับ59 50 68 69 60นะครับ78 79 70นี่นะครับก็จะได้ทั้งหมด9ชุดเหมือนกันนะครับสำหรับสูตรที่2จริงๆก็พอจะจับ3ตัวได้นะครับ ก็คือนำ4กับ5นะครับจับด้วย0 1 2นะครับ ส่วนเลขที่ไม่ซ้ำก็จะมี7 8 9นะครับแล้วก็6นะครับ ก็ตั้งเลยนะครับ ผิดพลาดยังไงขออภัยนะครับก็จับกันตามสูตรนะครับ406นะครับ407 408 409นะครับ416 417 418 419 426 427 428 429 506 507 508 509 516 517 518 519 526 527 528 529นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หรือเพื่อนๆจะจับอย่างไรก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองนำไปวิเคราะห์กันดูนะครับก็ทำสูตรให้ดูให้เพื่อนๆได้นำไป คำนวณกันย้อนหลังนะครับ ว่าสูตรเดินตามมาที่ได้นำเสนอหรือไม่นะครับ ย้ำนะครับสูตรนี้ลงงวดแรกนะครับ สูตรนี้ปรับจากงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรเลขวิ่งนะครับของเรานี้ลงไป2งวดแล้วนะครับอันนี้งวดที่แล้วลงผิดให้ไปนะครับต้องขออภัยครับ เพื่อนๆไปคำนวณย้อนกันดูนะครับว่าได้90ไหมนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับข้อมูลหวยลาวพัฒนานะครับประจำงวดวันที่27มิถุนายน2565นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะครับถูกรางวัลกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ